สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลักๆวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครใหม่อดีต4จักรพรรดิไคล์หนึ่งในตัวละครที่ทุกคนเนี่ยสามารถใส่โค้ดแล้วก็รับตัวละครได้ฟรีนะครับผม1ตัวที่เป็น4ดาวเนาะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ใส่โค้ดเนี่ยสามารถใส่โค้ดด้านใต้ description ได้เลยนะครับซึ่งหลักๆวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันถึงแม้ว่าตัวละครในคลิปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็น C2 แล้วนะครับแต่ว่าตอนคลิปที่เราเนี่ยจะเอามารีวิวนั้นจะเป็นในช่วงของ live stream ที่ผมเนี่ยได้ทำการ test ตั้งแต่ตอน C0 แล้วก็ยังไม่มีการอัพสกิลเพิ่มเติมเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับ
UGPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UGPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UGPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ต้องบอกตามตรงก่อนนะครับผมว่าตั้งแต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้ามาในเกมเมื่อวานนะครับผมตัวละครอย่างเทโอที่เป็น C6 ที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยแทบจะตกงานไปเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครของไคล์เนี่ยสามารถทำแทนได้ในทุกๆคอนเทนต์และทำแทนได้ดีกว่ามากๆตั้งแต่ C0 ด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะอันดับแรกเนี่ยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเปิดกาชาก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าใครต้องการหาตัวละครเพิ่มเติมเพื่อที่เราเนี่ยจะขึ้นอย่างน้อยสัก C2 หรืออาจจะไปถึง C6 เลยก็ได้นะครับซึ่งระยะเวลาของตู้กาชาเนี่ยยังเหลืออยู่อีก 12 วันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอย่างน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีงบประมาณมากพอสามารถทำจนถึง C6 และเก่งมากๆในระยะยาวกันเลยทีเดียวสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงสกิลของไคล์กันบ้างละกันนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับผมจะเอาคลิปวิดีโอตอนใช้งานสกิลมาแปะทับตอนที่เราเนี่ยกำลังอธิบายสกิลแต่ละสกิลของไคล์เพิ่มเติมด้วยนะครับผมเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจรูปแบบการทำงานของสกิลมันอยู่นะครับผมอย่างเช่นตัวของสกิลที่1นะครับรูปแบบการทำงานของสกิลที่1เนี่ยจะมีความสามารถอยู่ทั้งหมด2ความสามารถด้วยกันนะครับความสามารถแรกจะเป็นการสร้างความเสียหาย1ครั้งเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีกายภาพ ซึ่งเมื่อทำการโจมตีกายภาพ2ครั้งเนี่ยจะมีการกระตุ้นนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 130% ของพลังโจมตีกายภาพ1ครั้ง ถ้าหากว่าเราเนี่ยดูตามคลิปนะครับผมการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะออกไปฟาดแบบธรรมดานะครับผมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไคล์เนี่ยออกไปโจมตีธรรมดา2ครั้งก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ออกไปฟาดแบบพิเศษนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการกระโดดเอาโซ่ฟาดนะครับซึ่งจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตรงนั้นอีกจำนวน1ครั้งด้วยกันนะครับผมนอกจากนี้เองนะครับผมในการโจมตีเพิ่มเติมของไคล์ที่เมื่อเราเนี่ยโจมตีปกติอย่างน้อย2ครั้งแล้วเนี่ยจะออก action เพิ่มเติมนั้นจะมีการขจัด buff แก่ตัวละครที่โดนเอฟเฟกต์ passive การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังอยู่นะครับผมซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการลบ buff ต่างๆ ของเป้าหมายออกไปได้นั่นเองนะครับผมส่วนถ้าหากว่าเราอัพสกิลแล้วนะครับจะทำให้ความเสียหายตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 130% ของการโจมตีปกตินั่นเองอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น1สกิลที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่ในเรื่องของการโจมตีเพิ่มเติมในเรื่องของการกระตุ้น เพราะคิดว่ามันจะเป็นสกิลที่โซ่มันปักลงมาใส่หัวมอนเนาะอ่ะอันนี้ก็จบไปนะครับผมถัดมานะครับในตัวของสกิล1ซึ่งสกิล1ของตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงกว่าสกิล2ของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะมีในเรื่องของ damage ที่เพิ่มเข้ามาแต่อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษเหมือนสกิล2เนาะความเสียหายที่สร้างเนี่ยจะเท่ากับ 72% ของพลังโจมตีกายภาพของไคล์นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังมี damage เพิ่มเติมเท่ากับ 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายซึ่งความเสียหายนี้เนี่ยจะสร้าง damage จำนวน2ครั้งด้วยกันนะครับผมต้องบอกตามตรงว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างแรงมากเพราะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมตรงที่ว่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 50% ตามสัดส่วนพลังชีวิตของเป้าหมายที่หายไปและความเสียหายที่สูงสุดที่เราเนี่ยจะเพิ่มได้ถึง 50% ก็ต่อเมื่อเลือดของศัตรูเนี่ยต่ำกว่า 75% นั่นเองนะครับเอาให้พูดง่ายๆก็คือถ้าเลือดเป้าหมายเนี่ยต่ำกว่า 75% damage ที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 50% นะครับแต่ถ้ายังไม่ถึง 75% มันก็อาจจะลดมาเหลือแค่ประมาณ 40% หรือ 30% ตามลำดับนั่นเองนะครับผมในส่วนของความเสียหายที่เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เองนะครับผมศัตรูที่โดนความสามารถของ passive การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังอยู่เนี่ยจะมีการโดนความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะครับผมเท่ากับ 65% ของพลังโจมตีกายภาพของไคล์นั่นเองนะครับในส่วนของสกิลนี้เนาะและถ้าหากว่าเราอัพสกิลติดนะครับผมในส่วนของความเสียหายแล้วก็ความเสียหายที่เพิ่มจากค่า Max HP สูงสุดของเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับจะทำให้ตัวของ damage เนี่ยจะแรงเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับในส่วนของความสามารถสกิล2จะเป็นสกิลที่มีเอฟเฟกต์อยู่ทั้งหมดประมาณ 2 อย่างด้วยกันนะครับผมการโจมตีตรงนี้เนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายเท่ากับ 90% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับและเอฟเฟกต์นี้เนี่ยยังมีเอฟเฟกต์ทะลุทะลวงด้วยและการสร้าง damage เนี่ยจะสร้าง damage จำนวน 2 ครั้งด้วยกันนะครับผมกับหัวข้อที่2นะครับ การโจมตีนี้เนี่ยจะมีการขจัดผล buff ของศัตรูไปด้วยนะครับผมทั้งหมด 2 buff ด้วยกันเนาะศัตรูที่มี buff ต่างๆอยู่เนี่ยจะโดนลบ buff ออกไปนั่นเองนะครับผมในส่วนของ buff ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์2เอฟเฟกต์ซึ่งเอฟเฟกต์ทะลุทะลวงเนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายทะลุโล่ป้องกันต่างๆที่นับเป็น turn ได้นะครับอย่างเช่นโล่ของยูชินเป็นต้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นโล่ที่นับตามจำนวนครั้งเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีทะลุได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง damage เนี่ย ตั้งต้นค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่ามันจะไม่มี damage เสริมจาก Max HP ศัตรูของอีกฝ่ายแล้วก็ damage เสริมเหมือนสกิล1ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมมันเลยทำให้สกิลนี้เนี่ยอาจจะเบากว่านะครับส่วนในเรื่องของการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังเองเนี่ยก็ยังมีการเพิ่ม damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่โดนเอฟเฟกต์นี้ด้วยเช่นกันนะครับผมหากอัปเกรดสกิลขึ้นมาแล้ว damage ตั้งต้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับจากเดิมน่าจะ 70% กว่าๆก็ขึ้นมาเป็น 90% นั่นเองในส่วนของสกิลนี้นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมในเรื่องของ Passive Skill ของไคล์นะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่า Passive Skill ของไคล์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้น มากๆนะครับตั้งแต่ในเรื่องของ 1 เลยตัวละคร Build Critical ง่ายเพราะมี buff เพิ่มอัตรา crit ให้กับตัวเองตลอดเวลาเป็นจำนวน 27% เพราะฉะนั้น Critical ที่เราเนี่ยจะต้องทำให้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 73% ก็คือเพียงพอแล้วนะครับผมต่อมานะครับผมความสามารถที่ 2 ซึ่งจะเล่นคู่กับทีมของเรานะครับหากภายในทีมของเรานั้นมีพันธมิตรที่เป็นสายโจมตีรวมกัน 3 คนขึ้นไปซึ่งรวมตัวละครของไคล์ด้วยนะครับผมจะทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายที่ถูกโจมตีทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าทำให้ตัวละครตัวนี้มันถึกขึ้นเพราะว่าจะไม่โดน damage ใน 3 ครั้งแรกในกรณีที่เราเนี่ยเล่นกับสายโจมตีกายภาพทั้งหมด 3 คนขึ้นไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้เองนะครับในส่วนของ C2 เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาตรงที่ว่าหาก HP ของเราต่ำกว่า 70% ก็จะมีโล่รับ damage เพิ่มเติมอีกจำนวน 4 ครั้งนะครับผมซึ่งใน 1 การต่อสู้จะกระตุ้นได้ 1 ครั้งตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็น C0 อยู่นะครับเอฟเฟกต์ด้านล่างนี้จะไม่แสดงผลนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นของ C2 นั่นเองนะครับก็ให้เข้าใจว่าในส่วนของ C2 เนี่ยจะทำให้การเล่น PVP มันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้น เพราะว่าตัวละครเนี่ยจะตายยากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการลุยด่านด้วยก็เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับ passive อันที่2นะครับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดจะโดนเอฟเฟกต์การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวของ buff นี้เนี่ยจะไม่สามารถลบล้างออกได้ ซึ่งการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังเนี่ยจะ mark หัวตัวละครที่มี damage เยอะที่สุดในการต่อสู้นั้นๆก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยหลักๆนั้นจะทำให้ตัวของไคล์เนี่ยจะโจมตีธรรมดาใส่ตัวละครตัวนั้นก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวของสกิล1และก็สกิล2ของไคล์เนี่ยจะมีการโจมตีเพิ่มเติมแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายนั้นที่ถูกกำหนดด้วยนะครับผมจากเอฟเฟกต์ของสกิล1ตัวของการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังใช่ไหมที่มีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 65% ทั้ง2สกิลเลยนะครับผมทำให้ตัวของไคล์เนี่ยสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมในการใช้สกิลให้กับตัวละครตัวนั้นได้ หรือการโจมตีพิเศษเพิ่มเติมในการโจมตีปกติ ที่จะกระจัด buff เพิ่มเติมให้กับตัวละครตัวนั้นเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งมันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถโจมตีตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของศัตรูได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เองนะครับผมตัวของไคล์เนี่ยที่จะมี passive เพิ่มเติมที่ทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด ทุกครั้งที่เขาเนี่ยทำการ action ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะมาจากการโจมตีปกติ หรือตัวของการกดใช้สกิลเองก็ตาม พอโจมตีครบ 2 ครั้งปุ๊บตัวของ passive ตรงนี้เนี่ยจะทำงานทันที ซึ่งจะสร้างความเสียหายทั้งหมดแก่ศัตรูนะครับผมเท่ากับพลังชีวิตสูงสุด 32% ของเป้าหมาย แต่ว่าตัวของ damage เนี่ยจะไม่สูงกว่าตัวของพลังโจมตีของผู้ร่ายนะครับผมซึ่งต้องบอกตามตรงว่ายิ่งทำ Attack สูง damage ก็จะยิ่งแรงมาก เพราะว่ามันแทบจะการันตีเลยว่าเราจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 32% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกตามตรงว่าแรงขึ้นมากๆเนาะแต่ที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปตอน live stream ว่าตัวของการโจมตีตรงนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นการสร้างความเสียหายทั้งหมดก็จริง แต่ตอนที่มันทำการ Active ความสามารถแล้วเนี่ยมันจะนับว่าเป็นความเสียหายเป้าเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอาไปลงปราสาทนะครับผมแล้วก็ passive ทำการเด้ง และเห็นว่า damage เนี่ยมีแค่หลักพันเท่านั้นเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าตัวของความสามารถนี้เนี่ยนับว่าเป็นเป้าเดี่ยวนะครับผมถึงแม้ว่าจะโดนหมู่ก็ตามเนาะ ส่วนในเรื่องของการอัพสกิลเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการเรียนสกิลแล้ว จะทำให้โล่รับความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 3 ครั้งเป็น 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็ปริมาณความเสียหายที่สร้างจาก Max HP ของเป้าหมาย จะเพิ่มขึ้นจาก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น 32% นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะก็จะทำให้ damage ในเรื่องของการเด้งโซ่แรงขึ้น แล้วก็โล่ที่รับความเสียหายก็อยู่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อมาถึงจนถึง C2 ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่า มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตรงที่ว่าถ้าหากว่าเลือดเราเนี่ยต่ำกว่า 40% ตัวของโล่เนี่ยจะถูกทำงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะรับความเสียหายเพิ่มเติมอีก 4 ครั้ง จะทำให้ตัวละครตัวนี้ตายยากมากๆนะครับแต่ก็ต้องมีในกรณีที่ว่าเราเนี่ยต้องวางตัวละครสายโจมตีทั้งหมด 3 คนขึ้นไปในการต่อสู้นั้นนั่นเองนะครับผม เราเห็น skill ของตัวละครตัวนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากลุยด่านได้ค่อนข้างที่จะดีมากและ Arena เนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงมากแรงแทบจะตบเทโอทิ้งไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครตอนที่ผมทดลองเนี่ยที่เป็น C0 นั้นนะครับผมแค่นี้เนี่ยก็สามารถเคลียร์ในเรื่องของการฟาร์มแบบ 6-1 แบบไม่ทำอะไรเลยนะครับก็คือ skill ไม่อัพตัวของC ก็ไม่อัพนะครับผมแล้วเคลียร์มอนได้อย่างง่ายดายมากแล้วก็จบได้อย่างรวดเร็วมากด้วยเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ใช้คุ้มแต่ถ้าบางคนเนี่ยยังไม่มีตัวละครที่นำไปใช้งานในการเล่น raid มังกรเนี่ยก็สามารถนำไปเล่นใน raid ของมังกรได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในทุกๆคอนเทนต์ที่ใช้งานกันเลยละกันนะครับผม อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในส่วนของคอนเทนต์ฟาร์มด่านกันก่อนละกันนะครับซึ่งตัวของคอนเทนต์ฟาร์มด่านเนี่ยหลักๆในเรื่องของการ set skill นะครับผมไคล์เนี่ยจะต้อง set skill บนก่อนนะครับเพื่อลดเลือดศัตรูไปในระดับหนึ่งนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็กดใช้ skill ที่2นะครับเพื่อที่ศัตรูเนี่ยเลือดต่ำแล้วจะโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะเพื่อที่จะทำให้ตัวของไคล์เนี่ยจะสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเพราะว่าตัวของ monster มันเลเวล30เนาะผมก็เลยมาจัดในส่วนของการต่อสู้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันแบบช้าๆกันเลยละกันนะครับผมว่า damage ที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเปิดมานะครับผมทำการ skill ก่อน ปึ๊บจะเห็นได้ว่า damage ที่สร้างเนี่ยมี 8,000 แล้วก็ 11,000 แล้วก็ออกไปตีธรรมดาเท่ากับ2 action จะมีเด้ง damage เสริมอีก 8,000 นะครับผมที่สร้างความเสียหายแก่ monster ทุกๆตัวเลยนะครับผมส่วนตัวแรกเนี่ยที่เราเห็นว่าจะโดน mark สัญลักษณ์ไว้เนี่ยมันจะโดนแรงกว่าชาวบ้านนะฮะถ้าหากว่าชาวบ้านเขาโดนแค่ประมาณหมื่นกว่าๆตัวนั้นเนี่ยจะโดนแบบว่า 12,000 13,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมนี่เห็นไหมใช้2 skill มอนเกือบหมดแล้วตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับผมเด้ง stat ปุ๊บแล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับผมที่เป็น passive เพิ่มเติมของตัวเขาเนาะซึ่งแค่นี้เองเนี่ยถ้าหากว่ามันติดคีย์ครบทุกรอบเนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ย มอนเนี่ยก็คือจะตายหมดแล้วนะครับเคลียร์มอนได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆในขณะที่ด่าน 6-1 เนี่ยตัวละครหลายๆตัวเนี่ยอย่างเช่น TO C6 ยังต้องตายเกิดมาเลยด้วยซ้ำหรือว่าต้องไล่ตีธรรมดาแต่ละตัวเนี่ยให้มันตายหมดด้วยซ้ำนะครับผมถึงจะสามารถเคลียร์มอนทั้งหมดตรงนี้ออกไปได้เนาะ ต่อมาในคอนเทนต์ถัดไปในส่วนของ Arena กันบ้างละกันนะครับเนื่องจากว่าโจมตีสายกายภาพของทีมผมเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่ครบทุกตัวเนาะผมก็เลยใส่ในตัวของยอนฮีกับอีวานเข้ามาด้วยนะครับแต่ตัวของ skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวของ skill ของไคล์เป็นหลักนะครับผมแล้วก็เปิด skill กับตัวของคางูระก่อนเพื่อที่จะ ทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติไปบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นหินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักรอบหนึ่งละกันนะครับผมว่าตัวของ Arena เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ะมานะครับผมอันนี้เนี่ยพี่คายได้เปิดก่อนนะเนื่องจากว่าคางูระเนี่ยตายแล้วเกิดใหม่นะฮะ ได้ปล่อย skill ไป1ครั้งนะครับผมแล้วก็ตีธรรมดาไป1ทีปะอ๋อติด stun อยู่นะครับติดหลับอยู่ตะกี้เนี่ยไม่ได้ปล่อย skill เลยนะครับผมก็น่าเสียดายไปหน่อยเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราก็ดูไปต่อเรื่อยๆเนาะจะเห็นได้ว่าพอโดนเทโอฟาดแล้วเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยก็คือจะยังไม่ตายนะครับยังมีโล่รับ damage มาเพิ่มเติมเนาะทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่คางุระงับมานะครับตีธรรมดาโซ่เด้งไป1ทีนะครับผม เห็นไหมเพราะว่าได้ skill ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ตีธรรมดาไปด้วยเนาะจะเห็นได้ว่าพอ C2 เนี่ยจะค่อนข้างตายยากมากแต่ถ้าเป็น C1 เนี่ยอาจจะตายไปแล้วเนาะ skill ไปอีกทีหนึ่งนะครับผมขจัดปั๊บนะฮะตีธรรมดาไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เร่ง turn นะนี่เห็นไหมคางุระคือตายเร็วมากนะครับเพราะว่าจำนวนการโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็เยอะมากๆทำให้ในเรื่องของการละลายโล่เอยหรือการสร้าง damage เอยเนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ damage ที่ทำได้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวของไคเนี่ยอาจจะไม่ได้ออก skill เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวของยอนฮีเนี่ยปล่อย skill หลับไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตายไปหลายตัวนะครับแต่ในเรื่องของการสร้าง damage ในช่วงหลังที่แบบว่าได้ปล่อย skill แล้วก็ตีธรรมดาตอนที่ศัตรูใกล้จะตายแล้วเนี่ย damage จะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นได้ตามภาพเลยว่าในส่วนของ PVP เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์กิลนะครับซึ่งคอนเทนต์กิลเนี่ยพอดีเลยเนาะตอนที่ตัวละครเข้ามาเป็นช่วงที่ตัวละครในคอนเทนต์กิลเนี่ยสามารถใช้การโจมตีกายภาพได้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูในส่วนของคอนเทนต์กิลกันด้วยละกันนะครับเนื่องจากว่าตัวละครของไคเนี่ยทั้ง2 skill เป็นการโจมตีศัตรูเนี่ยทั้งหมด4เป้าหมายนะครับซึ่งตัวของ skill เหล่านี้เนี่ยจะไม่โดนหักความเสียหายจากที่ monster เนี่ยมีการต้านทานนั่นเองนะครับเพราะว่า monster จะมีการต้านทานเพียงแค่1เป้าหมายแล้วก็5เป้าหมายเท่านั้นเนาะทำให้ตัวละครที่มี damage 2เป้า3เป้าแล้วก็4เป้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะ ใช้งานในการเคลียร์มอน wave แรกแล้วก็ wave 2ก็คือทำงานได้ดีมากๆนะครับ นี่ wave แรกแล้วก็ wave 2แล้วก็โซ่ไอ้ตัวของโซ่เด้งอย่างที่ผมบอกนะว่าโซ่เด้งเนี่ยมันจะนับว่าเป็นตัวของ skill เป้าเดี่ยวนะครับมันก็เลยทำให้ตอนที่โซ่เด้งเนี่ยมันอาจจะ damage ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมทำให้ตัวของ damage ที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เห็นไหมเด้งแค่600เองนะครับผม แต่หลักๆเนี่ย damage ของไคเนี่ยจะมาจากการใช้งานตัวของ skill นั่นแหละก็คือมาจากตัวของ skill ล่างหรือ skill หนึ่งนั่นเองที่จะทำ damage ที่เพิ่มเติมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรารอทำการ buff แล้วก็อะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเนาะ ทำการตาบอดซ้ำไปก่อน1ทีนะเพื่อที่จะไม่ให้เจฟเนี่ยทำการตอบโต้กลับมานะครับ แล้วก็ปล่อย skill ไปเลย เนื่องจากว่าบอสเนี่ยมันมีเลือดต่ำกว่าที่กำหนดแล้วนะครับ ตัวของ skill ล่างเนี่ยจะค่อนข้างแรงเนาะ เดี๋ยวเราดู damage กันเลยว่า damage เนี่ยมันแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่มา skill แรกเนาะ 18,000 18,000นะครับ2ฮิตก็ 30,000 กว่านะครับผมทั้งหมด 3 ตัวก็คือ damage เองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม damage เองเนี่ยก็สามารถใช้งานทดแทนในตัวของตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของทากะ หรือถ้าหากว่าใครไม่ได้ปั้นเฟิงเหยียนอะไรพวกเนี้ยหรือไม่มีทากะเนี่ยใช้งานทดแทนได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหม damage เด้งขึ้นมา2 skill ก็ถือว่า 300,000 กว่าแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะทำได้ไม่เท่ากันกับตัวละครทั่วไปที่เราเนี่ยเล่นในคอนเทนต์ตีปราสาทอยู่แล้วก็ตามนะครับผมแต่บอกเลยว่ามันดีมากพอที่เราเนี่ยจะเอามาเล่นได้สำหรับกรณีที่คนเนี่ยไม่ได้ปั้นตัวเฉพาะทางนั่นเองนะครับ ปราสาทเจฟจบได้ที่ 501,000 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ damage เองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมตรงส่วนนี้เองเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะลองนำไปใช้งานดูกันได้นะครับผมในส่วนของการตีปราสาทนะครับช่วงวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นอีก dungeon หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของ dungeon Raid Boss มังกรนั่นเองนะครับหากใครที่ยังไม่มีเซอินเนี่ยก็สามารถลองเอาพี่ไคล์เนี่ยลงมาเล่นแทนกันได้นั่นเองนะครับผมส่วนศักยภาพของพี่ไคล์ในตัวของ มังกรเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยละกัน มังกรที่ลงก็จะเป็นตัวของมังกรชั้น 10 ตามปกตินะครับผมก็จะมีตัวบงตัว buff อะไรเรียบร้อยตามปกตินั่นแหละนะครับที่ผมเนี่ยก็ใช้งานอยู่เนาะเพียงแค่สลับเหมือนเดิมนะฮะสลับจากเซอินไปเป็นตัวของไคล์แค่นั้นเองก็คือจบแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็คือในเรื่องของ ไคล์เนี่ยมันอาจจะไม่มีในส่วนของการป้องกันในเรื่องของการเวทนะครับตัวอาจจะบางไปนิดนึงเนาะตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าตัวของเซอินเนี่ยเขาจะค่อนข้างถึกกว่าพอสมควรเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวใช้ skill บนไปก่อนโซ่ได้ก็ทีละ 13,000 อยู่นะครับตีธรรมดาก็ 13,000 ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ damage ก็ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะ อ่ะดึง skill บนมาก็เกือบ 20,000 นะครับมีโซ่เด้งติดขึ้นมาด้วยเนาะ แต่ข้อเสียก็คือตัวของ passive นะครับผมการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังเนี่ยมันอาจจะไม่ติดนะครับในตัวของบอสเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ damage ไม่ได้แย่เลยนะครับ2ครั้งก็คือ skill บอสหายไปครึ่งหลอดแล้ว ผมน่าจะต้องหยุดลำ buff ไว้ก่อนนะ เพราะผมคิดว่าการโจมตีถัดไปน่าจะตาย แล้วเดี๋ยวรอชุบ อ่ะอันนี้แหละก็คือปัญหาหลักเลยก็คือว่าเขาอาจจะยืนไม่ถึงเท่าเซอินนะครับผม ฮิวแล้วก็ถึง turn heal พอดี แต่ติดไฟอยู่ฮะอาจจะไม่แรงมากเนาะตรงนี้ปิดจบไปเลยก็ได้มั้งไม่ต้อง buff แล้วฮะ เดี๋ยวมันโดน skill หมู่มันจะตายอีก อ้าวติดไฟตายนะครับผมอ่ะโอเคเนาะตัวผมอาจจะทำมาบางไปหน่อยนะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าสำหรับคนที่จะฟาร์มชั้น7 8 แล้วก็ 9 เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าชั้น 10 เนี่ยอาจจะต้องทำให้ตัวถึกหน่อยนะครับที่ติดไฟตายตะกี้เนี่ยพอเราตายแล้วเราเกิดมาใหม่เนาะก็เลยไม่มีการต้านทานธาตุไฟของยูอินะครับทำให้ติดเผาไม่ตายไปนั่นเองเนาะ ในส่วนของ dungeon มังกรเนี่ยก็ลองไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าจะออก action ยังไงดีเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มกันได้นะครับแต่ชั้น 9 เนี่ยก็คือยังไงก็ผ่านแน่นอนเนาะชั้น 9 เนี่ยยังไงก็คือผ่านแน่นอนนะครับเผื่อว่าใครจะเอาตัวเนี้ยมาฟาร์มไปก่อนนั่นเองนะครับผม ส่วนในเรื่องของการลง dungeon อย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเนื้อเรื่องหรือว่าการลุยหอคอยตรงนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ตามความเหมาะสมละกันนะครับผมส่วนทีมแนะนำที่เราเนี่ยจะใช้งานกันนะครับในกรณีที่เราเนี่ยอาจจะเล่น PVP หรือการฟาร์มเนื้อเรื่องหรือว่าลงหอคอยเพิ่มเติมเนี่ยจะจัดทีมแบบไหนได้บ้างนะครับหลักๆเนี่ยผมจะใช้เป็น3 damage นะครับผมก็คือดาบแดงเนี่ยต้องมีติดไว้อย่างน้อย3ตัวแน่นอนเพื่อที่จะให้ passive โล่ของไคเนี่ยทำงานนะครับมันจะทำให้ตัวของไคเนี่ยมันจะถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ตายง่ายจนเกินไปแต่ถ้าใครมีตัวของสายโจมตีทั้งหมด5ตัวละครเลยเนี่ยไอตัวละครตัวที่เหลือจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผม1เลยก็จะเป็นตัวของเอมิเลียนะครับผมทั้งหมด1ตัวด้วยกันเนาะเราก็จะใส่ตรงนี้เนี่ยได้ทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับผมถัดมาตัวที่2ก็จะเป็นตัวของโครนะครับผมตัวที่ถือปืนแล้วก็ยิงนะครับผมตัวนั้นนั่นแหละเนาะก็ใส่มาได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นตัวของการโจมตีกายภาพทั้งหมด5ตัวละครภายในทีมแล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยได้ตัวของพายมานะที่เป็นตัวของอดีต Seven Knights นะครับตัวถือหอกไฟตรงนี้เนี่ยก็สามารถถอดเทโอทิ้งไปได้เลยแล้วก็ใส่ตัวนั้นเนี่ยเข้ามาเสริม damage เพิ่มเติมนะครับจะทำให้ทีมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการจัดทีมนั่นเองเนาะ ส่วนสุดท้ายละนะครับผมที่ผมเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเซตอุปกรณ์ที่เราเนี่ยจะใช้งานนะครับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างเนาะตะกี้เนี่ยตอนที่ตีปราสาทได้แค่ 500,000 กว่าๆเนี่ยก็ลืมใส่แหวนไปด้วยนะครับผมอ่ะก็เลยทำให้ตัวของ damage เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเนาะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาพูดถึงในเรื่องอุปกรณ์กันหน่อยละกันนะครับอุปกรณ์เนี่ยหลักๆนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยจะทำ crit rate ให้ง่าย ก็แนะนำเป็นเซตวัวนะครับผมที่เพิ่มตัวของ crit rate ให้กับตัวละครเราเลย 30% แล้วก็โจมตีแบบไม่สวมเกราะ 15% นะครับจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย1ดัน cri rate ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในส่วนของ cri rate ที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถไปเติมในส่วนของ cri damage เพิ่มเติมได้จากตัวของ option อาวุธในชิ้นที่ 2 นั่นเองนะครับผมจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยทำ cri damage ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนของเสื้อก็ใส่เป็น 2 โจมตีเหมือนเดิมนะครับผมหลักๆในเรื่องของ option รองของอาวุธแล้วก็ชุดให้เน้นไปทางไหนบ้าง 1 ให้มีติด cri rate ประมาณ 1 เพื่อที่จะดันให้ถึงอย่างน้อย 70% นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าใครใช้แหวน4ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มเติมจากแหวนอีก 3% นะครับส่วนถ้าหากว่าแหวน 5 ดาวเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงกว่าแหวน 4 ดาวนะครับผมก็จะมีการปรับลดได้ตามความเหมาะสมนะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็ทำตัวของ cri damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตัวของเปอร์เซ็นต์ Attack ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับส่วนตัวของจุดอ่อนทำที่เราเนี่ยจะพอมี op ละกันนะครับถ้ามันติดทุก op ได้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าการโจมตีแล้วติดจุดอ่อนบ้างเนี่ยก็จะทำให้มี damage เสริมเพิ่มเติมได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กับอีกเซตหนึ่งในกรณีที่เราเนี่ยอาจจะเอาไปตีมังกรหรือว่าตีปราสาทเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเซตตัวของไฮราก็ได้นะครับผมใส่เป็นเซตตัวของไฮราจะได้ในเรื่องของปริมาณความเสียหายที่สร้างเพิ่มมากขึ้น 30% หรือความเสียหายต่อบอสที่สร้างเพิ่มขึ้น 40% อะไรตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มี damage เพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครของไคล์ก็จะประมาณนี้แหละนะครับลองปรับไปใช้ตามความเหมาะสมกันดูละกันเนาะในเรื่องของการบิวตัวละครเอฟเฟกต์เซตไอเทมต่างๆส่วนที่เหลือนะครับผม skill นะครับเรียนทุก skill ที่ไม่ใช่การโจมตีพื้นฐานถ้าหากว่าคุณติด3 skill นี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกดซ้ำแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าติดโจมตีพื้นฐานมาเนี่ยก็ควรจะเรียนทุก skill ให้ติดนะครับผมแต่ถ้าถามว่าหลักๆ skill ไหนที่เรียนแล้วเนี่ยแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็ skill 1แล้วก็ skill 2นั่นแหละนะครับเพราะว่าในส่วนของ passive เนี่ยมันเพิ่ม damage passive ที่มันเด้งโซ่ขึ้นมาก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่าอีกฝ่ายเนี่ยเลือดไม่สูงนะครับผมหรือว่า Attack เราต่ำเกินไปเนี่ย damage ที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่สูงกว่าตัวของ skill 1แล้วก็ skill 2นั่นเองนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการข้ามขีดจำกัดตัวละครตัวนี้จะทำถึงประมาณเท่าไหร่ถึงจะทำได้เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม C2 นะครับเล่นในกรณี PVP แล้วก็ลุยด่านในระดับสูงๆทำให้ตัวละครเนี่ยตายยากมากขึ้นเพราะว่าจะได้ในเรื่องของโล่รับ damage เวลาที่เรามีสายโจมตี3ตัวขึ้นไปภายในทีมนะครับผมในช่วง C4 เราจะทำให้มีอัตรา critical เพิ่มขึ้นมา 18% ทำให้ดัน cri rate ได้ง่ายขึ้นอีกนะครับผมอาจจะถอดอาวุธชิ้นหนึ่งที่เป็น cri rate แล้วก็ใส่เป็น2 cri damage ได้เลยนะครับผมถัดมาในส่วนของ C6 จะทำให้ทั้ง2 skill เนี่ยโจมตีแบบทะลุ def นะครับผม 40% ซึ่งจะทำให้ตัวของ2 skill นี้เนี่ยโจมตีพวกที่มีพลังป้องกันเยอะๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะหลักๆเนี่ยยังไงผมก็เชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดจนถึง C6 นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ตัวคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะพูดให้ทุกๆส่วนเนี่ยครอบคลุมที่สุดเท่าที่ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยเข้ามาดูนะครับผมแล้วก็เลือกที่จะใช้งานตัวเนี้ยได้ตามความเหมาะสมในแต่ละคอนเทนต์นั่นเองนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน